มาดาอาบน้ำ
มันกัดเด้อ
มาดาอาบน้ำบ่ยินดี
น้องมาดาจะเอาน้ำโค้กให้พ่อกิน เอาเยอะๆเด้อ เอาเยอะๆเด้อ พอ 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 มันเหี่ย มันเหี่ย มันเหี่ยแล้ว มันเหี่ย พอแล้ว พอแล้ว อย่า มันเหี่ยแล้วนะ มันสิเหี่ยถิ่มหมด เอา อย่าเฮ็ด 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 ห้วย ห้วย ไปเหี่ยถิ่มหมดต้นแล้ว กินนำแหน่ กินนำแหน่ กินนำแหน่คำหนึ่ง กินนำแหน่คำเดียว
เอาไปให้แม่ เอาให้แม่
กินนำแหน่ โอ้ มีฮอดน้ำโออิชิ กินนำแหน่ อย่าฟ้าวไป อย่าแล่นหนี อย่าแล่นหนีแหม ถ่าแหน่ ถ่าแหน่ กินนำแหน่ เนี่ย น้ำโออิชิผู้ใดน่ะ กินแหน่เด้อ เอา กินแหน่ เอา อยู่ไสล่ะ ให้กินนำแหน่ กินนำแหน่
เอาพี่ลูก
กินนำแหน่ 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 ด่ามันเนี่ย ด่ามันแหม ปู่มันเล่นไม้อีกแล้ว ปู่ ปู่ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าเล่นไม้ ปู่ ปู่ ด่ามันเนี่ย ปู่ มันเล่นไม้อีกแล้ว ปู่ ปู่ ด่ามันแหม ปู่ มันเล่นไม้อีกแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ย ปวดท้อง
เป็นหยังคือปวดท้อง โอ้ย นี่แล้ว กินน้ำนี่แล้ว มันกินแล้วมันปวดท้องเนี่ย ต้องเอาให้พ่อกินเด้อเนี่ย
ปวดขี้
อีหล่ากินบ่ได้ อิหยังก่อ ปวดขี้ โอ้ย มันบ่ได้เกี่ยวกับน้ำเด้ บ่ได้กินซ้ำ กินแหน่ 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 กินนำแหน่ ให้พ่อกินนำแหน่ กินนำแหน่ กิน เอา หมดแล้ว กระป๋องเปล่าตัวเนี่ย เออ เอากิน บ่จ่งไว้ให้พ่อเลย
เอามันไป
ไอติมแล้ว เออ ซื้อขนมได้บ่บัดเนี่ย ขาดซ้ำ เงินขาดซ้ำ เออ ซื้อได้อยู่ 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 เอา ซื้อได้อยู่ เอา สิกินไอติมหรือสิกินอิหยัง สิไปซื้อไอติมโรงพยาบาลหรือสิซื้อน้ำโค้กอยู่นี่ สิซื้ออยู่นี่แต่ สิเอาอิหยังก็ น้ำอะไรเนี่ย น้ำโค้กเหรอ
เอาแม่น้ำอันนี้
น้องมาดาอยู่ไหนนะ มาดาอยู่ไสวะ เห็นมาดาบ่ เห็นบ่ มาดา เอ้า ตื่นเหมิด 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 เอา ความ เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
Happy
เอา Happy Birth จังใด ลอยกระทงแหม สิมา Happy Birth จังใด มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you.